สวัสดีค่ะ ปิ่นประธานรุ่นเตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ และวันนี้นะคะ ปิ่นก็จะมาย้ำเตือนเพื่อนๆว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถโอนเงินได้ นอกจากนั้นเพื่อนๆสามารถซื้อบัตรได้ในวันปัจฉิมนิเทศ คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม โดยสามารถซื้อบัตรได้ณลานจามจุรีศรีโพ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา และอีกครั้งหนึ่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และวันนี้นะคะ Secret ที่ สาม ที่ปิ่นจะนำมาบอกเพื่อนๆก่อน เอาเป็นว่าปิ่นใบ้ให้รายการข่าวว่าในงาน prom เราจะไปคุกเข่ากันค่ะ
สวัสดีครับ พี่โอมนะครับ ศิลป์ฝรั่งเศสเตรียมอุดมรุ่น หกสิบสาม ครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับ ที่จบการศึกษาแล้วในปีนี้ พี่ๆทุกคนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องจะเจริญเติบโต งอกงามนะครับในรั้วมหาวิทยาลัยต่อไป ยังไงก็ตามครับสำหรับงาน prom ที่จะมาถึงในปีนี้ที่โรงแรม Siam Kempinski น้องๆทุกคนเจอกับพวกเราค็อกเทลเต็มวงแน่นอนครับ พวกเราก็ขอถือโอกาสมาแสดงความยินดีกับน้องๆถึงงาน prom ละกัน และอย่าลืมนะครับ ซื้อบัตรแล้วไปเจอกัน สาม เมษายน Siam Kempinski เจอกันครับ
เท่าไร แต่ใจกลับไกลเหมือนเราไม่เคยไกลกัน
และทำให้คืนฉันเต็มดวงผู้คนรายล้อมเรา